สวัสดีครับผมพี่น้องแฟนเพจครับมื้อนี้มาเก็บบักเขียบไปบ่มครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งต้นบักเขียบอยู่สวนหมอลำบอยพี่น้อง อันนี้เป็นสวนหมอลำบอยประมาณ เครื่องไร
<laughs> เจ้ามาคิดยากแท้ซ้ำเคิงไรกับเจ้าแต่คิดโดนแท้
คันกูว่าไรหนึ่งพี่น้องสิว่าเสียไหมคันกูว่าไรหนึ่งมันคือสิหน่อยแท้สิว่า
อืม
อันนี้ประมาณ เครื่องไร สามสิบห้าตารางว่า ต้นน้อยๆอย่างนี้พี่น้องนี่ เบิ่งดู ดกคักเนี่ยนั่งมาเนี่ย อันนี้หลังจากคนรักแล้วดินี่ นี่ ขนาดคนรักแล้วมันยังบ่หมดอีกอยู่ไหม
สร้างเขาบ่ได้รักเด้อ
เว้ยขันมันกูเป็นโจรกูรักเบิดได้ดิหน่วยอ่อนหน่วยแก่กระจางกูรักเบิดเลย
เอาสันมันบ่
บ่โจรก็โง่คักเนี่ย
<laughs>
ขันมันกูเป็นโจรมึงเด้กูรักเบิดได้นี่
คือโง่แท้
นี่หลังจากเหลียรักแล้วดินี่ จนว่าโจรมันว่าโอ้กูพ่อแล้วล่ะ คุณเนาะหลังจากคนรักพอมันอยู่ไกลหนทางพี่น้องนี่นี่นี่หนทางอยู่นี่ไหมชี้ไปเบิ่งนะ นี่ ข้าเจ้ากับความหัวย้อยมาผู้ใดอยากกินกับบิดกินรถเอาบ่ได้แพงดิแม่นคุณโจรสิมาหรือว่าคุณขโมยสิมา ให้เอาไปเบิดรถบ่แพงจังเม็ด
เจ้าบอกแล้วเด้อ เจ้าบอกแล้วเด้อ
กูเว้าใส่โจรไหม
<laughs>
กูเว้าใส่ดินี่ ถึงคุณโจรสิมากะอันถึงถึงว่าสิเอาเดี๋ยวก็จงไว้จักสองสามหน่วยแน่
คุณโจร
จงไว้เจ้าของจักหน่วยสองหน่วยแน่นะ
สองสามหน่วยแม่นบ่
เออ
เออ
นี่มึงอย่าไปบอกคุณโจรเด้อ
บ่บอกไผทั้งสิ้น
นี่พี่น้องมันบ่ทันมันบ่ทันตาตีดอกนี่นี่ซุมมันตาตีนี่เก็บมัน พาพี่น้องมาเบิ่งต้นบักท่านบัดนี้ สามปีแล้วพี่น้องนี่นี่ สามสิมันมันสามไหมสี่อ่อยเบิ่งต้นบักท่าน
อืม
สี่ปีนี่ปลูกสี่ปีแล้ว
เอา ก็สิต้นน้อยแท้
นี่ล่ะ
หมากกะบ่มี
เอามันสิมีอย่างใดฟังตาต้นไหมไม่ได้ว่าหมากไหมนี่ไหม
<laughs>
บอกพี่น้องว่าเบิ่งต้นดินี่ อันนี้เป็นต้นบักท่าน
จัก จักว่าสิอ้างให้จังล่ะภาษาต้น
คันแม่นภาษาไทยก็สิว่าพุทธา นี่อันนี้เป็นบักเขียบอันนี้พี่น้องมาเบิ่งบักเขียบอันนี้บัน บักเขียบนี่หน่วยแปด
โอ้ยเน่ามันเน่ามันเน่า
มันบ่คือบักเขียบธรรมดา เพราะว่ามันเป็นเนา
<laughs>
มันบ่แม่นเอาพี่น้องเห็นสิว่าหน่วยเนาเอามาเบิ่งใกล้ๆไว้เข้ามาใกล้ๆนี่มันบ่แม่นบักเขียบเน่าดิพี่น้อง
มันเน่า
อันนี้เขาเอิ้นว่าบักเขียบเขากำ
ล่ะมันเน่าแล้ว
อันอีสานบ้านเฮาเอิ้นบักเขียบเขากำเบิ่งดูอ้อยหนากูกับสีบักเขียบคือกันวะ
ซ้ำกัน
นี่อันนี้เป็นบักเขียบเขากำพี่น้อง เอาบ่แม่นเว้าเหรียญพี่น้องแซ่บก็บักเขียบอันนี้นี่นี่
อุ้ยโอ้ยขอซ้ายมันตัดตีเดี๋ยวหน่อยนี่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ารีวิวกัน
โอ้ย
นี่อันนี้เอาพี่น้องผู้เคยกินก็สิว่าแซ่บคักนี่แต่ว่าหมอลำบอยกินนี่แซ่บคักอีหลีพี่น้อง มันธรรมดา
พอดีเลย ขอยบ่ได้เคยกินขอเด้อนั่น
เมื่อต้นนี่มีหาหน่วย เหลือจากโจรเลยนี่เหลือจากคุณโจรคุณขโมยเลยนี่นี่
<laughs>
ยังอยู่หาหน่วยนี่เพราะว่ามันแซ่บอันอันต้นนั้นแซ่บอยู่แต่ว่าหังบ่บ่ปานใดต้นนั้นที่มันรกๆไหม
อืม
แซ่บอยู่แต่ว่าบ่ปานใดคุณโจรเราเลยบ่ค่อยอยาก
อืม
แต่ว่าคุณโจรนี่เรามักหมากเขียบพันนี่นี่
ขอเด้อหน่วยนี่
นี่ อย่าเฝ้าไปบิด
เอามันเป็นหยัง
มันบ่ทันได้พ่อดอกนี่
เด้อ
เออนี่อันนี่มัน นวลในทางในมันก็เป็นสีขาวคือกันกับบักเขียบอันนี้แหละพี่น้องแต่ว่ามันหังแซ่บ มันสิเป็นเนี่ย หนาหนานุ่มนุ่มโอ้ยแซ่บ หมดสุดที่จะพันละหน้า
อุ้ย
แซ่บแห้ง
ขอซะอ้าย
นี่มันไม่มีสองต้นนะพ่อ นี่มีสองต้นพี่น้อง
อันบ่ายด้วยเด็กกะอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวจะได้กินบ่เนาะ
นี่เออให้ นี่สักกัน
อืม
นี่นี่ต้นหนึ่งต้นนี่มีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดหน่วยนี่นี่ต้นนี่มีเจ็ดหน่วย ต้นน้อยๆหนึ่งดินี่ เดี๋ยวเขามาทางในเขามาทางในอีกเป็นร้อยต้นพุ่น
อ้ายขอขอซ้ำนี่ก็บ่ให้เนาะปันมีเป็นร้อยนะแม่
กินจังกินเป็นหยังเนาะ
อืม
นี่เขามาพี่น้องเขามาพี่ แต่ว่ายุงหลายๆ
<laughs>
เขามาในนี่บ่อึดแต่แนวกิน ยุง
เอาเจ้าสิกินสัตว์บ่
ยุงกินกูไหม
โอ้ยใจ โอ้เป็นตัวนายเถอะ
พี่น้องเขามาทางในพี่ครับผมพี่
ฟาด
ห่วยให้บะ
เน่าเต็มต้นอยู่ไอ้
นี่หยัง
บักเขียบ
เออมันไม่พอกิน
มันเห็นเน่าคักเนี่ย
อันพี่น้องแฟนเพจสั่งผมมาว่าหมอลำบอยคันมีบักเขียบส่งมาให้กินน้ำเด้อเคยส่งไปหรอครับผมมันเน่า มันบ่ฮอดพี่น้องเขามาทางไหนพี่อ้อย นี่มีแต่ต้นมะเขียบทั้งนั้นแหละนี่ คุณ
ฟาดไอ้โอ้ยขอซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องมาถือนี่พี่มาถือนี่ค่อยๆค่อยๆพี่ พี่พี่ซุ่มนี่กำลังตาตีพี่น้องนี่นี่นี่
เออขอเด้อหน่วยนั่นไอ้
โอ้ยอีพญาตปากขอ กินจังกินถอย
<laughs> เอาปิดปิดปิดมันพ่อปิดแล้ว
นี่มันมันพ่อหลันบ้านี่
พ่อแล้ว
เออนี่อันนี้พ่อกูจะปิดที่บ้านหนึ่งสองสามปิด
เออ จอง
นี่เอาอันนี้พ่อท่านพ่อแบบนี้ หน้าที่บัน
อืม
ประมาณ หลายเติบพี่น้อง มาเขียบ คุณ พี่น้องเบื้องทั้งสิ อันนี้เป็นต้นพักติ้วดอก โอ้
ขอไปใส่ต้มปลาเนี่ยผักเตียว ห้องเจ้าของมียังไปขอข่อยอยู่ดิ
นี่เอายอดบักเขียบเนี่ยเอาไปใส่
ใส่หยังเจ้าสิกินน้ำข่อยบ่
ให้ต้มปลา บ่ให้มึงกินผู้เดียวเลย
นั่นแล้วข่อยว่าสิต้มมาส่งเจ้าตลอด
เข้ามาในนี่พวกแต่แนวกินพี่น้องหลายคัก ยุง
<laughs> กินไหม
กินกูนี่